ครับบทเรียนของ วันนี้นะครับ บทเรียนของวันนี้เนี่ย บางท่านนะฮะ มีความกังวล ว่า แปลศัพท์ไม่ได้ จำศัพท์ไม่ได้ ข้อกังวลตรงนี้ขอให้ท่าน ยกขึ้นหิ้งเอาไว้ก่อน เอาไว้บูชาก่อนบูชาความไม่รู้บูชาการจำไม่ได้ เอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปดิ้นรนที่จะจำคำศัพท์ ไม่ไม่ไม่ต้องดิ้นรนนะฮะ แล้วถ้าไม่ดิ้นรนแล้วให้ทำอย่างไร ในเนื้อหาที่ผมกำลังแสดงเนื้อหานี้ ขอให้ท่านแยกแยกให้ออกว่า เนื้อหาไหนคือเนื้อหาหลัก เนื้อหาไหน คือเนื้อหารอง เนื้อหาไหนที่เป็น น้ำ เป็นองค์ประกอบเฉยๆมันก็จะมีหลักมีรองและองค์ประกอบ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามันเป็นเนื้อหาหลัก เนื้อหาหลัก ที่ผมนำมาแสดงเนี่ยก็คือตัวนี้ครับอันนี้คือเนื้อหาหลัก เนื้อหาหลักที่ผมกำลังบอกคือมานะปัจจัยเป็นกรรมวาจกอยู่หน้าประธานแปลเป็นวิเศษณะ ตีโจทย์ตัวนี้ก่อนถ้ายังไม่รู้ต้องตีโจทย์นะ มีท่านใดตีโจทย์ไม่ได้บ้าง มันจำเป็นต้องตีด้วยไหมเนี่ย <laughs> จำเป็นไหมครับต้องตีโจทย์ไหมฮะ มีสาม มีสามช้อยครับ ถ้าท่านยังไม่เข้าใจนะ มีสามช้อยคือมานะปัจจัยเป็นกรรมวาจก มานะปัจจัยอยู่หน้าประธาน มานะปัจจัยแปลเป็นวิเศษณะนี่คือหัวใจของเนื้อหาเรื่องที่กำลังพูดอยู่นี้ ส่วนอันอื่นมันจะมันก็จะรองลงมาแล้ว นะครับมันก็จะรองลงมาทีนี้ อันนี้เนื้อหาหลักแล้วมีเนื้อหารองด้วย นะฮะเนื้อหารอง เนื้อหารองคืออะไรครับ ผมก็ยกเรื่องของ มานะปัจจัยที่เป็นกรรมวาจกนี่แหละที่เป็นเนื้อหารอง ก็คือ มานะปัจจัยที่เป็นกรรมวาจก เป็นกิริยาในระหว่าง นี่คือเนื้อหารองครับทำไมจึงยกให้เป็นให้ ทำไมจึงยกให้เป็นเนื้อหารอง ก็เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราเรียนผ่านมาแล้ว เพียงแค่เอาไว้ทบทวนคลอไปเหมือนเป็นดนตรีคลอครับไอตัวหลักก็หลักเป็นหลักอยู่ไอตัวนี้ก็เป็นรองอยู่ ส่วน น้ำน้ำมันก็คือพวกปูเชตวาพวกรมติตัวนี้คือน้ำมันครับเอามาประกอบเป็นองค์ประกอบเฉยๆนี่คือการแยกแยะว่า ในเนื้อหาที่ผมกำลังถ่ายทอดในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย หัวใจมันอยู่ตรงไหนเนื้อหาหลักมันอยู่ตรงไหนเนื้อหารองมันอยู่ตรงไหน แล้วสุดท้ายก็คือน้ำอันไหนที่เป็นน้ำ พอท่านเข้าใจตรงนี้ปุ๊บนะฮะ สิ่งที่ท่านกังวลคือจำศัพท์ไม่ได้ จำศัพท์ไม่ได้ผมก็ไม่เคยว่าท่านว่าจำศัพท์ได้แล้วผมก็บอกบ่อยๆนะว่า ไม่ต้องไปจำมัน <laughs> ผมไม่ได้บอกให้ท่านจำแต่ท่านไปกดดันตัวเองว่าแปลไม่ได้แปลไม่รู้เรื่องแปลไม่เข้าใจจำไม่ได้ มัน มันมาแบบอ่า เขาเรียกว่าอะไรมันมาศูนย์กันน่ะ <laughs> มันมาผสมกัน มันมา มา มารวมกันหมุนอุ้ยปุ้ยอะครับ <laughs> ประมาณนั้นแหละครับ คือทำให้มันยุ่งเหยิงไปหมดเลย หาเงื่อนไม่เจอหาปลายไม่เจอหาต้นไม่เจอสุดท้าย นะเราก็มีความเครียดทีนี้เข้ามาสู่เนื้อหานะฮะเข้ามาสู่เนื้อหาก็คือ อธิบายก่อนว่ามานะปัจจัยเป็นกรรมวาจกเรา จะมีวิธีรู้วิธีบอกวิธีสังเกตหรือทำความเข้าใจด้วยตัวเอง ได้อย่างไร อ่ามานะปัจจัยที่เป็นกรรมวาจก เราจะให้คำตอบตัวเองได้อย่างไรว่าเรากำลังรู้เนื้อหาหลักตรงนี้ เราจะได้คำตอบยังไงครับ จะรู้ยังไง
สังเกตสังเกต ปัจจัยที่มาลงในมานะครับ สังเกตสังเกต ตัว ตัวปัจจัยประจำหมวดหมวดกรรมกรรมวาจก ก็คือยะปัจจัยกับอีอาคมหน้ายะนะครับ
มีท่านอื่นเห็นความมีความเห็นต่างไหมครับ
แล้วก็ แล้ว
ครับ
แล้วคำแปลก็ต้องแปลว่าอัน
มีท่านใดมีความเห็นต่างไหมครับ คือมานะปัจจัยเป็นกรรมวาจก คือเราจะรู้ได้อย่างไรในเมื่อเราแปลไม่ได้สักไม่แปลไม่ได้สักตัวเลย สมมุติว่าเราแปลหนังสือไม่ออกแต่ผมกำลังแนะนำท่านว่าเนื้อหาหลักคืออะไร ตอนนี้ผมกำลังถามว่ามานะปัจจัยเป็นกรรมวาจก คือจะรู้ได้อย่างไร อันนี้คือข้อกังวลของแต่ละท่าน จริงๆแล้วท่านรู้นะฮะ แต่ท่านอาจจะแบบ ยังเก้ๆกังๆอยู่ ผมเชื่อว่าท่านรู้ มันเป็นไปไม่ได้ที่ท่านไม่รู้ <laughs> ผมเข้าใจว่าท่านรู้ อ่ะ มีท่านใดมีความเห็นต่างไหมครับ
ขออนุญาตค่ะ เราจะสังเกตที่มานะปัจจัยเป็นกรรมวาจก ในตัวมานะปัจจัยจะประกอบกับธาตุที่เป็นสกรรม สกรรมคือ อ่าเวลาแปลเราก็จะเรียกหาซึ่งนะคะ และในตัวธาตุนั้นน่ะเขา จะประกอบด้วยอิ อาคมแล้วก็ยะ แล้วก็มานะด้วยรวมตัวกันเป็นก้อนของกลุ่มของคำนั่นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสังเกต
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูที่ธาตุ
ก็เป็น อ่า ก็ที่ตอบมานี่คือถูกถูกแบบสมบูรณ์แบบ ก็
ไม่ค่อยได้ยิน
เสียงแทรกจากไหนนี่
เสียงแทรก
ของ
ครับไม่รู้จักที่ไหน
ของปุกของปุกของปุก
ไม่ใช่คุณอลิสา
เสียงแทรกจากใครเอ่ย คืออาจจะเป็นเสียบ small talk แล้วก็มันหอนมันมีมันมีหลายปัจจัย อ่าโอเคที่ตอบมาเมื่อกี้นี่คือถูกโดยสมบูรณ์ครับ
เมื่อกี้ของ
แต่จำไม่ได้ <laughs> คือบางท่านเนี่ยก็ยังจำไม่ได้ เอาง่ายๆครับ มานะปัจจัยที่เป็นกรรมวาจกมันไม่ต้องไปตอบอะไรเยอะครับ ไม่ต้องไปตอบเยอะนะฮะ เอาแค่ มีอิ นะ มีอิมียะมีมานะศัพท์ไหนที่มีอิมียะมีมานะ นั่นแหละครับ คือมานะปัจจัยที่เป็นกรรมวาจก เนี่ยศัพท์ไหนที่มี <coughs> อิมียะมีมานะ ศัพท์นั้นแหละ <coughs> ศัพท์นั้นแหละเป็นมานะปัจจัยที่เป็นมวาจกเป็นกรรมวาจก แล้วเมื่อเรารู้ว่าอันนี้คือมานะปัจจัยที่เป็นกรรมวาจก ตรงนี้แหละครับต่อไปนั่นแหละคือปัญหาของท่านนะ ตอนนี้ท่านรู้หรือยังครับว่าจะสังเกตหัวใจหลัก คือเนื้อหาหลักตอนนี้คือมานะปัจจัยที่ที่ที่เป็นกรรมวาจกในกรณีที่เราไม่รู้เลยว่าอันนี้เป็นสกรรมธาตุตัวนี้เป็นอะไรพอเรามาดูในเอกสารครับ เรามาดูในเอกสารเนี่ยครับ เอ่อมันเป็น อิยะมานะอิยะมานาอิยะมาโนคือมันจะลงท้ายด้วยมาอะไรก็แล้วแต่ครับ มันก็คืออิยะมานะ ดังนั้นเราจึงสามารถ บอกได้เลยว่าศัพท์นี้คือมานะปัจจัยที่เป็นกรรมวาจกครับ เมื่อรู้ว่าศัพท์นี้เป็นอิอ่าเป็นมานะปัจจัยที่เป็นกรรมวาจกแล้ว เราจะได้สิ่งนี้ขึ้นมาเราได้อะไรครับ อันนี้เราได้อะไรจากการรู้
ได้คำแปล ได้คำแปล
คือจะต้องมีอนะพิอิตกตาด้วยหนึ่งคำ
นี่แหละนี่คือหัวใจมันครับ
ที่แปล ว่าอัน ครับ
คือเมื่อเรารู้ว่ามานะปัจจัยเป็นกรรมวาจกแล้ว ท่านพระคุณอารมณ์บอกว่าได้อนาภิตกตา ท่านกวีบอกว่าได้ ตัวที่แปลว่าอันตติยาตัวที่แปลว่าอันคือทั้งสองนั้นเหมือนกันครับ สิ่งที่ได้ก็คือโครงสร้างของมัน แล้วท่านจะต้องรู้อันนี้ครับโครงสร้างของมันถ้ามี ยะปัจจัยอิอาคมหน้ายะ มันจะต้องมีตัวนี้ครับมีตัวที่แปลว่าอันหนึ่งตัว นะครับแล้วสุดท้ายไอ้ตัว มานะปัจจัยนั้นมันจะแปลว่าอยู่ เราจะได้ตัวนี้ขึ้นมา นี่คือมานะปัจจัยเป็นกรรมวาจกพอมาดูในเนื้อหารองครับเนื้อหารองเห็นไหมครับ เนื้อหารองผมยังบอกว่ามานะปัจจัยเป็นกรรมวาจกคืออันเดียวกันครับ ตัวเดียวกันเลย นี่คือเนื้อหาหลักเนื้อหารองใช้เชื่อมโยงซึ่งกันและกัน นั้นเมื่อเราดูว่ามันเป็นมานะปัจจัยกรรมวาจกออก สิ่งที่ท่านจะต้อง เอ่อบันทึกเอาไว้เลยฮะว่าจะต้องแปลแบบนี้คำแปลมันจะต้องมีแบบนี้ เมื่อเรารู้โครงสร้างแล้ว มันก็เหลือเพียงแค่ธาตุที่สเปะสปะ ที่เป็นเครื่องรบกวนท่านที่ท่านกำลังบอกว่าแปลศัพท์ไม่ได้ดูศัพท์ไม่ออกไม่เข้าใจคำศัพท์ ตรงนั้นแหละครับไอ้ตรงไม่เข้าใจปล่อยมันไป ปล่อยครับปล่อยให้มันลอยไปตามน้ำไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่ท่านจะต้องรู้คือเก็บ สมบัติอันไหนที่จะเก็บได้มันน้ำมันยังไม่ท่วมตอนนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้คือสมบัติสำคัญครับเก็บไว้ ไอ้ที่ปล่อยจะลอยน้ำปล่อยให้มันลอยไปให้มันท่วมไป นะ ต่อไปนะครับ เนื้อหาหลักต่อไปบอกว่าอยู่หน้าประธาน อยู่หน้าประธานต้องอธิบายไหมครับว่าอยู่หน้าประธาน นั้น
ไม่ต้องอธิบายหรอกครับ
คำว่าอยู่หน้า <coughs> คำว่าอยู่หน้าประธานก็คือ อยู่หน้าคำนามที่เป็นปฐมาวิภัตติ
ก็
คืออยู่หน้าประธานเอาอธิบายแค่นี้พอ อยู่หน้าคำนาม ที่เป็น ปฐมาวิภัตติครับ อยู่หน้าคำนามที่เป็นปฐมาวิภัตติเพราะฉะนั้นตัวปฐมาวิภัตติทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประธานครับ คำนามนะครับมันเป็นประธาน แล้วเราจะรู้จักปฐมาวิภัตติไหม ตอนนี้มันเป็นปัญหาของท่านแล้วว่าท่านแจกปุริสะได้ไหมท่านแจกกัญญานารีได้ไหมท่านแจกกุละได้ไหมตัวหลักๆที่จะใช้เป็นประธาน ไม่ว่าจะเป็นศัพท์อะไรก็ตามมันยึดเอาสามตัวนี้เป็นหลัก ถ้ายังท่องไม่ได้ก็ให้รีบไปท่องเสียให้ได้ ไม่ได้ให้ท่องเยอะเลยครับ เอาแค่สามตัวหลักถ้ามาทีหลังท่านเพิ่งมาเรียนทีหลังไปเอาตัวนี้มาให้ได้ก่อน หลับตาท่องบิณฑบาตท่องนอนท่องก่อนนอนท่องตื่นนอนท่องปุริโสปุริสาปุริสังปุริเสปุริเสนะปุริเสหิปุริเสภิปุริสสะปุริสายะปุริสถังปุริสานังปุริสสมาปุริสมหาปุริสามปุริเสหิปุริเสภิปุริสสะปุริสานังปุริสสมิงปุริสัมหิปุริเสปุริเสสุเอาให้แบบคล่องๆครับ นี่คือประธานครับอยู่หน้าประธานเรารู้จักตัวประธาน ทีนี้เมื่ออยู่หน้าประธานรู้เนื้อหาหลักแล้วต่อไปก็คือ ให้แปลเป็นวิเศษณะคำสั่งแล้วครับ คำสั่งบอกว่าให้แปลเป็นวิเศษณะพอแปลเป็นวิเศษณะโอ้เราเรียนเรื่องวิเศษณะมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ก็ผู้ที่ซึ่งอันตัวผู้ตัวอันที่อะไรก็แล้วแต่ฮะนั่นคือสำเนียงวิเศษณะผู้ อัน ตัว นะครับผู้อันตัวครับ ผู้ใช้กับคนอันใช้กับสิ่งของตัวใช้กับสัตว์ ต้องมีสำเนียงวิเศษณะเพราะฉะนั้นมันจึงไปผนวดกับเนื้อหา ที่อยู่ข้างบนว่า อันอยู่เนี่ย ก็จะได้ ก็จะได้คำแปลของตัวนี้ขึ้นมาโดยที่เราอาศัยความเข้าใจนี่ครับมาแบบนี้มันมันก็จะได้คำแปลแบบนี้ขึ้นมาครับ อันนี้คือเนื้อหาหลักขอให้เข้าใจเนื้อหาหลักมองศัพท์ออกเข้าใจเนื้อหาหลักพอเข้าใจแล้ว ก็เบรกไว้แค่นี้เรื่องคำศัพท์ ก็มาอาศัยเรื่องคำศัพท์ทีนี้ ต่อไปมาสู่เรื่องเนื้อหารองครับ เนื้อหารองผมเอามาผสมก็ให้มันเป็นเครื่องยุ่งใจสำหรับท่านเฉยๆคือยุ่งใจนะฮะ คือกังวลยุ่งใจ แล้วก็ทำให้มันยากขึ้นเฉยๆจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรครับมันก็คือเรื่องของกิริยาในระหว่างโดยกิริยาในระหว่างนั้นมานะปัจจัยเป็นกรรมวาจกคำอธิบายก็คืออันเดิมครับ ถ้ามียะปัจจัยอิอาคมหน้ายะแล้วมามานะปัจจัยเนี่ยเราก็จะได้คำแปลมาอันเดิมครับก็คืออันแล้วก็อยู่ ทีนี้เมื่อบอกว่าเป็นกิริยาในระหว่าง ก็แปลตามลำดับกิริยาในระหว่างคือแปลตามลำดับของเขาตามปกติ นี่คือเนื้อหารอง อย่างเช่นตรงนี้วิ ชิยมานานะครับ เมื่อเห็นยะปัจจัยอิอาคมหน้ายะ แบบนี้ ยะอิอิอาคมยะปัจจัยอิอาคมหน้ายะแบบนี้ครับ มันก็มีอย่างศัพท์สองศัพท์นี้เมื่อเราเห็นแล้ว เราได้มาทันที คือเนื้อหาหลักคือคำแปลครับ ตัวนี้จะต้องมีตัวที่แปลว่าอัน และมานะจะแปลว่าอยู่เราได้สองคำแปลอย่างแน่นอนชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเนื้อหาหลักที่ผมกำลังอธิบายวันนี้ ทีนี้เมื่อรู้แล้วมาดูเนื้อหาหลักตัวต่อไปก็คืออยู่หน้าประธานตรงนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่หน้าประธานเราก็ดูศัพท์ดูข้างหลังเนี่ย พอมันเป็นปัทมาวิภัตติเรารู้ว่ามันเป็นปัทมาวิภัตติเราก็ได้คำแปลต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือได้คำว่าผู้ นะครับดังนั้นคำนี้แน่นอนแปลว่าผู้แล้วก็อัน สุดท้ายก็อยู่ นั้นเมื่อเราแยกศัพท์ได้อย่างนี้นะฮะเมื่อเราแยกศัพท์ได้อย่างนี้ เราแทบจะแปลได้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเหลือตัวเดียวก็คือวีชะ ที่แปลว่าพัด วีชะที่แปลว่าพัดซึ่งตรงนี้นั่นแหละถ้าท่านไม่แยกองค์ประกอบแบบนี้นะฮะ ไม่แยกองค์ประกอบแบบนี้ท่านก็จะจำศัพท์ทั้งดุ้นไปแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วมัน memory ของเรามันก็จะเต็มพอมันเต็มแล้วมันก็ error ครับ พอ error เสร็จแล้วนะก็จำเป็นแล้วครับที่จะต้อง format ใหม่ มันก็ไปตามกระบวนการของมันนั้นเราก็หาวิธีแบบละมุนละม่อมไปเรื่อยๆครับ แยกแบบนี้นะฮะก็น่าจะชัดเจนขึ้น สำหรับท่านที่กังวล บางท่านเท่านั้นเองนะแต่บางท่านก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ผมพยายามเน้นอธิบายให้ท่าน ให้ท่านได้ฟังจริงๆแล้วก็อยากจะไปแปลอย่างเต็ม เต็มที่แล้วล่ะครับอธิบายในเรื่องของการแปลแต่บังเอิญว่ามันมาติดอยู่ตรงนี้แล้วก็ติดเรื่องกรรมวาจกอยู่ อันนี้คืออยู่หน้าประธานพออยู่หน้าประธานเราได้คำแปลของตัวนี้ก็คือ มันต้องมีแปลว่าผู้เสร็จแล้วมีตัวที่แปลว่าอันซึ่งตัวที่แปลว่าอันก็คือทาสีก็คืออันนางทาสี อ่าทั้งหลาย เสร็จแล้วก็พัดอยู่ อย่างเนี้ยครับเราก็ได้คำแปลของเขาขึ้นมาแล้ว นั้นคำว่าพัดเป็นคำที่เราไม่รู้คำว่าอันตรงนี้เป็นคำที่เราไม่รู้ครับ ซึ่งบางครั้งเราก็แปลได้บางครั้งเราก็แปลไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อนาคตที่ผ่านหนังสือไปเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะจับความได้และเดาทางได้ว่าคำนี้มันจะแปลว่าอย่างไรตอนนี้ขอให้ใจเย็นๆดูเนื้อหาหลักให้ได้ก่อน พอมาถึงตัวกิริยาในระหว่างครับ กิริยาในระหว่าง คิดว่าท่านคงรู้กิริยาในระหว่างแล้วอย่างตัวเนี้ยมันเป็นกิริยาในระหว่างมันเป็นช่วงของมัน นะพอมาเห็นศัพท์แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็แปลเป็นช่วงกิริยาในระหว่างไปเลยครับ ก็ไม่ต้องรออะไรครับไม่ต้องใส่คำว่าผู้กิริยาในระหว่างคือไม่ต้องใส่คำว่าผู้ ก็แปลว่าอันเลยครับอันราชบุรุษ เนี่ยกล่าวอยู่ อย่างนี้ครับก็หมดช่วงกิริยาในระหว่างของเขา เพราะ ที่เราแปลได้เพราะเรามองออกว่ามานะปัจจัยลง อายะปัจจัยกับทั้งอีอาคมนายะเป็นกรรมวาจกเมื่อเป็นกรรมวาจกมันต้องมีตัวหนึ่งที่เป็นตติยาวิภัตติและตติยาวิภัตติตัวนี้ต้องแปลว่าอัน มานะปัจจัยต้องแปลว่าอยู่ นี่คือสิ่งที่เรียนรู้ ส่วนอันอื่นเป็นแค่น้ำนะฮะตวาปัจจัยก็เป็นเพียงแค่น้ำเฉยๆใส่มาให้มันเต็มประโยค เพื่อ จะได้แปลแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้น ท่านใดมีคำถามบ้างครับจะจบ จะหมดเวลาแล้ว <laughs> เร็วมาก มีคำถาม
กทิยมาโนของอาจารย์มันมันเป็น มันเป็นปุงลิงนะครับนะไอ
อ่าใช่ครับผมผิดแล้ว
เมื่อคืน
ต้องเป็นกติยะอะไรครับ
ยะมา
มานา
มานา
กัญญา
มานาหรือ
ต้องเป็นกติยะ
มานา
มานาโยครับ
มานาครับ
มานา
แล้วมีมีมีคำถามเมื่อคืนเมื่อคืนมีคำถามถกกันเรื่องว่ามานะปัจจัยที่ว่าอยู่หลังประธานสามารถแปลเป็นวิเศษณะได้กรณีอย่างข้อนี้ราชปุริเสนะกติยมานาเนี่ย
มานาทำไม
มันมันออกเสียงว่าผู้อันราชบุรุษได้ไหมหรือว่าถ้าเป็น
ได้ครับ
ตัวกิริยาแล้วออกไม่ได้
ได้ครับเป็นได้ ก็มันก็เป็นเป็นเป็นลักษณะของความ
ได้เหมือนกัน
เขาเหมือนเหมือนกับว่าจัดโปรโมชั่นให้กับคนแปล หลังจากแปลยากๆมาแล้วมานะปัจจัยไม่ว่าจะอยู่หน้าอยู่หลังก็สามารถแปลเป็นวิเศษณะได้ ในกรณีที่ มันเป็นกรรมวาจก ถ้าเป็นกตุวาจกถ้าแปลว่าผู้มันผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกครับเราเดินประโยคถูกก็ใช้ได้ครับ คือ ตอบว่าได้นะฮะตอบว่าได้ ยิ่งเป็นกรรมวาจกถ้าออกว่าผู้แล้วมันก็ดูไพเราะเพราะพริ้งขึ้นไปอีก แล้วก็สามารถแปลได้และสัมพันธ์ได้ในชั้นประโยค ป.ธ. สาม ก็คือเขาเรียกว่าเข้าหลักสัมพันธ์ ไม่ได้แปลมั่วครับ แล้วก็ไม่ได้ตอบมั่วว่าว่าข้างหน้าหรือข้างหลังแปลได้เหมือนกันทั้งสองอย่าง แต่ผมกำลังแยก ที่ผมให้ยังไม่ให้แปลเป็นวิเศษณะ เพราะว่าผมต้องการให้ท่านดูความเป็นกิริยาในระหว่างให้ออกก่อน พอถึงเวลาท่านก็จะเข้าใจว่ามันสามารถเป็นวิเศษณะได้ วันนี้ท่านถกกัน ผมก็เฉลยให้ท่านว่าเป็นได้
โอเค
ครับ นั่นนั่นแสดงว่ามีความเข้าใจกันแล้ว นะฮะ ค่อยค่อยเติมไปทีละนิดนะฮะ อ่าหมดแล้ว มีมีอีกไหมครับคำถาม ยัง ยังไม่ได้ขยับไปหน้าไหนแล้วหมดเวลาแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่ายะปัจจัย เอายะกับจะ มันเป็นกรรมวาจก หรืออาจารย์ยังไม่ได้อธิบายพวกนี้
ครับคือ
ยะกับจะที่ส่วนแห่งปัจจัย
คือยะปัจจัยเนี่ย เวลามันมาลงแล้ว มันมันสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นได้
ผมผมเคยท่องแบบมันจะมียะ
เปลี่ยนแปลง
ปัจจัยกับอะไรอ่ะกับปัจจธาตุเป็นจะจะ
ครับผมมีครับ
กับซ้อนยะด้วยตัว มีใช่ไหมครับ
มีครับมีก็อย่างเช่นในอาขยาต หมวดที่ว่าธาตุทิพติ อย่างเนี้ยครับย่อมเล่น อันนั้นคือยะปัจจัย แต่เพราะยะปัจจัยเนี้ยพอมันไปลงกับธาตุที่อยู่ข้างหน้า มันสามารถแปลงกับธาตุที่อยู่ข้างหน้า ไปเป็นตัวอื่นได้ ซึ่งตัวที่แปลงนั้นมันจะเบิ้ลครับ เขาเรียกว่าพยัญชนะอัพภาส อันนี้ก็ลึกลงไปอีก ลึกลงไปอีก ทีนี้ในเรื่องเดียวกันนี้แหละครับ <coughs> ในเรื่องเดียวกันเนี้ยมันก็จะไปไปปรากฏอยู่ที่ตะปัจจัยด้วย ที่ว่าตะปัจจัยเป็นแปลงเป็นแบบนั้นแปลงเป็นแบบนี้ต่างๆ ที่ผมให้ท่าน ทำการบ้านไปแล้ว นั่นแหละก็ใช้ในลักษณะเดียวกัน เช่นเดียวกันครับ เหมือนกันเลยครับ ก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับ อันนี้ซึ่งผมยังไม่เอามาปนหรอกเพราะถ้าเอามาปนเนี่ยมันจะยากเกินไป แล้วเราก็จะมุ่งเน้นแต่เรื่องของการจำก็เลยเอาแต่ตัว เอาแต่ตัวง่ายๆพอสังเกตได้มาก่อน ให้สังเกตไปเบื้องต้นก่อน ส่วนความรู้พวกนั้นเนี่ย เมื่อถึงเวลาแล้วท่านเปิดพจนานุกรมปั๊บท่านก็ทะลุปลุกโป่งแล้วครับ ไม่ยากครับ มั่นใจ ครับ มีอีกไหมครับ อ่านะครับ ถ้าไม่มี เดี๋ยวเข้ามาใหม่ในตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าจะหมดเวลาแล้ว ก็เข้ามาก็จะแปลเลยนะครับ